ต่อไปนี้เวลาใจมันเกิดเบื่อหน่ายอะไรขึ้นมานะเห็นความไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตเนี่ยอย่าให้ความเบื่อหน่ายครอบงำจิต รู้ทันความรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกับเป็นอารมณ์ธรรมดาหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วจิตก็จะผ่านตรงนี้ไป ต่อไปจิตก็จะสามารถรู้สภาวะทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความเป็นกลางนะ ตรงนั้นแหละสำคัญมาก ตรงนี้ยังสิ่งที่ยังขาดคือความเป็นกลางนะ ให้รู้ทันว่าใจยังไม่ชอบ ตรงนี้ เฝ้ารู้เฝ้าดูไปภาวนาได้ดีมากๆเลยนะภาวนาได้ดีแล้วล่ะนะ สมาธิดี นะจิตตั้งมั่นถูกต้องแล้วนะ นี่เราเห็นสภาวะทั้งหลาย สภาวะที่เห็นนะเป็นสภาวะที่ละเอียดมาก คือเราเห็นจิตเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ เห็นไหมไปทางตาเกิดแล้วดับเกิดจิตที่รู้ จิตที่รู้อยู่ชั่วคราวก็ดับเกิดจิตที่ไปฟัง จิตที่ไปฟังอยู่ชั่วคราวก็ดับเกิดจิตที่รู้จิตที่รู้อยู่ชั่วคราวก็ดับเกิดจิตที่คิดเนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นการเดินปัญญาที่ละเอียดแล้วนะ นี่พอเดินปัญญาไปเราจะเห็นโลกนี้หาสาระแก่นสารไม่ได้ นะโลกนี้หาสาระแก่นสารไม่ได้เลยมันเหมือนฝันฝันวูบวาบนิดเดียวเท่านั้นเอง โลกที่ดูจริงจังดูใหญ่โตนะก็แค่ผัสสะชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นเองนะ เนี่ยไม่มีสาระแก่นสารใจมันก็จะเบื่อหน่าย เราเห็นความจริงแล้วโลกไม่มีสาระ ใจก็เบื่อหน่ายอย่างที่หลวงพ่อบอกตะกี้เห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อนะ เบื่อหน่ายมันจะคลายความยึดถือจากโลกออกนะแต่เรารู้ทันใจที่เบื่อหน่ายอย่าให้ความรู้สึกเบื่อเนี่ยครอบงำใจเราได้ นะมันก็แค่ความรู้สึกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ในสุดใจเราจะตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางด้วย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะสุขทุกข์ดีชั่วเนี่ยเสมอกันหมดในความรู้สึกเลยเพราะเป็นของที่ยึดถือไม่ได้ ไม่ควรยึดถือทั้งสิ้นเลยใจมันเห็นเอง ถ้าเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้มรรคผลในชีวิตนี้ก็เกิดขึ้นละ ภาวนามาถึงตรงนี้แล้วเส้นทางที่เหลือเนี่ยไม่ยากลำบากเท่าไหร่ละนะ แต่จะต้องใจเย็น ถ้าอยากได้ผลเร็วๆเนี่ยเราจะพังหมดเลยนะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นอย่าโลภ คนนี้ภาวนา สะใจ